ในโลกที่หมุนวนด้วยความเร็วสูง เต็มไปด้วยความคาดหวัง การแข่งขัน และข้อมูลข่าวสารที่ถาโถมเข้ามาไม่หยุดหย่อน ความรู้สึกหนักอึ้งมักก่อตัวขึ้นภายในใจของมนุษย์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันเป็นความหนักที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่สัมผัสได้ชัดเจนในทุกจังหวะการเต้นของหัวใจ ความหนักนี้เองที่ผลักดันให้เราแสวงหาทางออก แสวงหาความเบาสบาย และคำตอบที่มักจะถูกหยิบยื่นให้กันอย่างแพร่หลายที่สุด ไม่ว่าจะจากหนังสือ How to Coach Life หรือแม้แต่คำสอนทางศาสนาที่ถูกตัดตอนมาสั้นๆ ก็คือคำว่า ปล่อยวาง แต่ก่อนจะมาฟังเรื่องราวและเนื้อหาดีๆกัน ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีก หรือแชร์สิ่งที่มีประโยชน์ดีๆให้กับคนที่คุณรักก็ได้นะครับ คำว่าปล่อยวาง กลายเป็นยาวิเศษที่ดูเหมือนจะรักษาได้ทุกโรคทางใจ เพียงแค่ได้ยินคำนี้ จิตใจที่ตึงเครียดดูเหมือนจะผ่อนคลายลงชั่วขณะ เราบอกตัวเองว่า ช่างมันเถอะ เราบอกตัวเองว่า อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด เราพยายามสลัดทุกอย่างออกจากบ่าด้วยความหวังว่า ชีวิตจะสงบสุขขึ้น แต่ทว่าในความเป็นจริงของหลายๆชีวิต กลับพบกับความย้อนแย้งที่น่าตกใจ เพราะยิ่งพยายามปล่อยวาง ชีวิตกลับยิ่งยุ่งเหยิง ยิ่งพยายามไม่ยึดติด ผลงานกลับยิ่งตกต่ำ ความสัมพันธ์กลับยิ่งร้าวฉาน และสุดท้าย ความทุกข์ที่คิดว่าจะหายไป กลับย้อนกลับมาทวีคูณ จนเกิดเป็นคำถามที่ดังก้องอยู่ในใจลึกๆว่า ทำไมยิ่งปล่อย ชีวิตยิ่งพัง ความผิดพลาดไม่ได้อยู่ที่ตัวคำสอนเรื่องการปล่อยวาง แต่อยู่ที่ความเข้าใจผิดในตำแหน่งแห่งที่ของการวาง เรามักสับสนระหว่าง การปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น กับการปล่อยปละละเลยหน้าที่ เส้นแบ่งบางๆนี้คือนรกกับสวรรค์ คือความเจริญกับความเสื่อม หากเราวางผิดที่ แทนที่จะเบา เรากลับกำลังสร้างน้ำหนักก้อนใหม่ที่จะกดทับเราในอนาคต ลองจินตนาการถึงคนคนหนึ่งที่แบกหินก้อนใหญ่ไว้บนบ่า หินก้อนนั้นเปรียบเสมือนหน้าที่การงาน ภาระครอบครัวหรือเป้าหมายชีวิต การแบกไว้นานๆย่อมสร้างความเจ็บปวด เมื่อยล้า และทุกข์ทรมาน เมื่อเขาได้รับคำแนะนำว่า จงปล่อยวางเสียเถิด เขาจึงตัดสินใจโยนหินก้อนนั้นทิ้งลงพื้นทันที โดยไม่ดูตาม้าตาเรือ หินก้อนนั้นอาจหล่นทับเท้าตัวเองจนกระดูกแตก หรือกลิ้งไปชนข้าวของเสียหาย พังทลายสิ่งที่สร้างมากับมือ นี่คือภาพสะท้อนของการปล่อยวางแบบทิ้งขว้าง การที่คนทำงานรู้สึกเบื่อหน่ายกับความกดดัน จึงเลือกที่จะปล่อยวางด้วยการไม่ใส่ใจในรายละเอียดของงาน ทำงานแบบขอไปที มาสาย กลับก่อน ไม่กระตือรือร้น โดยอ้างกับตัวเองว่า นี่คือการไม่ยึดติด หรือการที่หัวหน้าครอบครัวรู้สึกเหนื่อยหน่ายกับปัญหาในบ้าน จึงเลือกที่จะปล่อยวางด้วยการเพิกเฉยต่อความรู้สึกของคนรัก ไม่รับฟังปัญหา ปล่อยให้ความสัมพันธ์ดำเนินไปตามยถากรรม โดยคิดว่าตนกำลังฝึกจิตให้สงบอยู่เหนือปัญหา ผลลัพธ์ของการกระทำเช่นนี้ ไม่ใช่ความสงบเย็นของนิพพาน แต่เป็นความเยือกเย็นของความตายด้าน มันคือความประมาทที่แฝงตัวมาในคราบของธรรมะ เมื่อเราทิ้งเหตุ คือความเพียรและความรับผิดชอบ ผลลัพธ์ย่อมออกมาวิบัติ งานที่ทำลวกๆย่อมส่งผลเสียต่อองค์กร และนำมาซึ่งการถูกตำหนิหรือเลิกจ้าง ความสัมพันธ์ที่ขาดการดูแลใส่ใจ ย่อมแห้งเหี่ยวและแตกหักในที่สุด เมื่อถึงวันนั้น ปัญหาที่เคยกองอยู่แค่ระดับหนึ่ง จะขยายตัวเป็นวิกฤตชีวิต และเมื่อนั้น ความทุกข์จะถาโถมเข้ามาหนักกว่าเดิมหลายเท่า เพราะเราได้ทำลายฐานที่มั่นของชีวิตตัวเองไปด้วยมือที่อ้างว่ากำลังปล่อยวาง แท้จริงแล้ว ศาสตร์แห่งการปล่อยวางตามหลักพุทธปรัชญา ไม่ใช่การปฏิเสธการกระทำ ไม่ใช่การกลายเป็นก้อนหินที่ไม่รู้ร้อนไม่หนาว หรือกลายเป็นท่อนไม้ที่ลอยตามน้ำไปวันๆ แต่มันคือศิลปะขั้นสูงของการแยกแยะ ระหว่างหน้าที่กับความคาดหวัง การปล่อยวางที่ถูกต้องต้องเริ่มต้นที่ มือยังทำแต่ใจไม่แบก เปรียบเหมือนกับการที่เราถือแก้วน้ำที่มีน้ำอยู่เต็มแก้ว หน้าที่ของเราคือการประคองแก้วน้ำนั้น เดินไปถึงจุดหมายโดยไม่ให้น้ำหก นี่คือหน้าที่หรือกรรมที่เราต้องกระทำ การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าให้เราโยนแก้วน้ำทิ้ง หรือเทน้ำราดพื้น แต่หมายถึงการถือแก้วนั้นด้วยความระมัดระวัง มีสติกำกับในทุกย่างก้าว โดยที่ใจไม่ได้เกรงเครียดจนมือสั่น ไม่ได้กังวลล่วงหน้าไปไกลว่า ถ้าหกแล้วจะโดนด่าไหม ถ้าแก้วแตกจะทำอย่างไร หรือทำไมแก้วนี้มันหนักจัง ใจที่จดจ่ออยู่กับปัจจุบันขณะ อยู่กับการประคองแก้วอย่างดีที่สุด นั่นคือการทำเหตุให้สมบูรณ์ ส่วนใจที่ไม่เกาะเกี่ยวกับความกลัวในอนาคต หรือความเสียใจในอดีต นั่นคือการปล่อยวาง การวางที่แท้จริงคือการวางที่ผลลัพธ์ ไม่ใช่วางที่เหตุ ในทุกการกระทำของมนุษย์ประกอบด้วยสองส่วนเสมอ คือส่วนที่เราควบคุมได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเจตนา ความตั้งใจ ความภาคเพียรและการลงมือทำอย่างสุดความสามารถ นี่คืออาณาจักรของเราที่เราต้องยึดเอาไว้ให้มั่น ต้องกัดไม่ปล่อย ต้องทำให้ดีที่สุด แต่เมื่อเราได้กระทำเหตุนั้นลงไปแล้ว ปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ ที่จะส่งผลต่อความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นสภาพเศรษฐกิจ อารมณ์ของคนอื่น สภาพอากาศ หรือโชคชะตา ล้วนเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้แหละคือจุดที่ต้องวาง หากชาวนาคนหนึ่งต้องการปลูกข้าวให้ได้ผลผลิตงดงาม เขาต้องไถนา หว่านเมล็ด ใส่ปุ๋ย และไขน้ำเข้านาอย่างขยันขันแข็ง นี่คือสิ่งที่เขาวางไม่ได้ เขาจะมานั่งปล่อยวางและบอกว่า เดี๋ยวข้าวก็โตเองตามธรรมชาติ ไม่ได้ นั่นคือความขี้เกียจ แต่เมื่อเขาทำทุกอย่างครบถ้วนแล้ว ฝนจะตกหรือไม่ แมลงจะมารบกวนหรือไม่ ราคาข้าวจะขึ้นหรือลง นั่นเป็นเรื่องของธรรมชาติและกลไกตลาด หากชาวนาคนนั้นนั่งกลุ้มใจ นอนไม่หลับ เครียดแค้นกับฟ้าฝนที่ตกลงมาตรงตามฤดูกาล นั่นคือเขาวางไม่เป็น ความทุกข์จึงเกิด ความเข้าใจผิดเรื่องอุเบกขา หรือความวางเฉย ก็เป็นอีกหนึ่งกับดักสำคัญ หลายคนเข้าใจว่าอุเบกขาคือความไม่ยินดียินร้าย เห็นใครเดือดร้อนก็เฉย เห็นงานพังก็เฉย แต่แท้จริงแล้ว อุเบกขาในทางธรรม เป็นธรรมะข้อสุดท้ายในพรหมวิหารสี่ ซึ่งต้องมาหลังจากการมีเมตตา คือปรารถนาให้เขาเป็นสุข กรุณา คือปรารถนาให้เขาพ้นทุกข์ และมุทิตา คือยินดีเมื่อเขาได้ดีแล้วเท่านั้น หมายความว่าเราต้องพยายามช่วยเหลือ แก้ไข และทำทุกอย่างเต็มกำลังแล้ว แต่เมื่อสุดวิสัย หรือเมื่อผลลัพธ์ออกมาเป็นเช่นนั้น เราจึงใช้อุเบกขาเข้ามารองรับใจไม่ให้ทุกข์ ไม่ใช่การใช้อุเบกขาตั้งแต่ต้น เพื่อเป็นข้ออ้างในการไม่ทำอะไร เมื่อเราเริ่มเข้าใจว่า วางที่ใจไม่ใช่ทิ้งที่งาน ชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนไปในทิศทางที่เบาสบายแต่ทรงพลัง เราจะกลายเป็นคนทำงานเก่งขึ้น ละเอียดรอบคอบขึ้น เพราะสติไม่ได้ถูกรบกวนด้วยความกังวล เราจะกลายเป็นคนรักที่ดีขึ้น เพราะเรารักด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่รักด้วยความคาดหวังที่จะเปลี่ยนอีกฝ่ายให้เป็นดั่งใจ เราจะกลายเป็นพ่อแม่ที่มีความสุขขึ้น เพราะเราทำหน้าที่อบรมสั่งสอนลูกอย่างดีที่สุด แต่เข้าใจและยอมรับในตัวตนที่ลูกเลือกจะเป็น การปล่อยวางจึงไม่ใช่การหลับตาแล้วหันหลังให้โลก แต่คือการลืมตาตื่นขึ้นมามองโลกตามความเป็นจริง ด้วยสายตาที่กระจ่างแจ้ง เห็นว่าทุกสรรพสิ่งมีการเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา เห็นว่าเราไม่สามารถบังคับบัญชาทุกอย่างให้เป็นไปตามใจปรารถนาได้ การยอมรับข้อเท็จจริงข้อนี้ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ คือชัยชนะเหนือความอยากของตัวเอง กระบวนการนี้อาจไม่ได้เกิดขึ้นได้ในชั่วข้ามคืน มันคือการฝึกฝนจิตใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าในสถานการณ์จริงของชีวิต เมื่อเจอปัญหาถาโถม ให้ถามตัวเองก่อนเลยว่า ตอนนี้เรากำลังแบกอะไรอยู่ แล้วหน้าที่ของเราในเรื่องนี้คืออะไร แยกสองสิ่งนี้ให้ชัดเจน แล้วทุ่มพลังทั้งหมดไปที่หน้าที่ ส่วนความหนักอึ้ง ความกลัว ความกังวล ให้วางมันลง กองไว้ข้างๆ ชีวิตก็เช่นกัน เราไม่อาจปฏิเสธภาระหน้าที่ที่เรามีต่อโลก ต่อสังคม ต่อครอบครัว และต่อตัวเองได้ เรายังคงต้องแบกในเชิงความรับผิดชอบ แต่เราสามารถเลือกที่จะวางความยึดมั่นถือมั่นทางใจได้ การทำเช่นนี้จะทำให้เราสามารถแบกภาระที่หนักอึ้งได้ ด้วยใจที่เบาสบาย เหมือนคนที่มีกำลังภายในมหาศาล สามารถยกของหนักได้โดยหน้าตาไม่บิดเบี้ยว ดังนั้นก่อนที่จะบอกตัวเองให้ปล่อยวาง ลองสำรวจดูให้ดีว่า เรากำลังจะทิ้งขยะลงแม่น้ำหรือเรากำลังจะวางดอกไม้ลงบนแท่นบูชา หากการปล่อยวางนั้นทำให้เรากลายเป็นคนขี้เกียจ มักง่าย และไร้ความรับผิดชอบ จงรู้เถิดว่าเรากำลังหลงทาง และชีวิตกำลังจะพังทลายในไม่ช้า แต่หากการปล่อยวางนั้นทำให้เรากลับมามีพลังลุกขึ้นสร้างสรรค์สิ่งดีงาม ทำหน้าที่ของตนเองอย่างแข็งขัน ด้วยรอยยิ้มในมุมปาก และดวงตาที่สงบเย็น ไม่หวั่นไหวไปกับคำสรรเสริญหรือนินทา ไม่ตีโพยตีพายเมื่อพบกับความผิดหวัง นั่นแหละ คือการปล่อยวางของภูมิปัญญา ซึ่งจะนำพาชีวิตไปสู่ความสุขและความสำเร็จที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง สุดท้ายนี้แอดมินก็ขอส่งกำลังใจไปให้กับเพื่อนๆทุกๆท่าน ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ท่ามกลางกระแสธารแห่งความเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีวันหยุดนิ่ง และหวังว่าในเนื้อหานี้คงจะมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ